วันนี้ขอเชิญ เอฟ ซี ทุกคนมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งเป็นจังหวัด บ้านเกิดของผมเองนะครับ วันนี้ เขาจัดงานลอยกระทงที่บึงพระลานชัยนะครับ เดี๋ยวเมื่อนี้ขอ บรรยายเป็น ซาวด์แทร็กนะครับ เมื่อนี้บึงพระลานชัยบ้าน เกิดผมก็ได้จัด งานลอยกระทง อันยิ่งใหญ่ บ่แพ้จังหวัดใดนะครับ เบิ่งบรรยากาศครับ ครับเพิ่นกำลังเตรียมงานกันอยู่กลางบึง เมืองร้อยเอ็ดนี่เป็นเมืองที่ เงียบสงบนะครับ แต่ว่าบ่แม่นเงียบสงบแบบ ธุรกิจบ่เดินนะครับ แต่ธุรกิจยังเดินไปได้ดีนะครับ มีบึง อยู่กลางเมืองนะครับ นั่นคือบึงพระลานชัย แล้วก็มีไฮไลท์นะครับ เป็นแลนด์มาร์ค ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณสัก สามปีอยู่ครับ ไอ้ตัวตึกหอโหวตเนี่ยครับ สูงประมาณ ร้อยเอ็ด เมตรนะครับ อันนี้บรรยายให้ฟังเพื่อสำหรับ คนอีสานที่บ่เคยมาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ถ้าท่านได้มาท่านก็จะเห็นหอโหวต อยู่ ริมบึงพระลานชัยนะครับ นี่ครับเป็นเวทีกลางน้ำนะครับ เพิ่นสิ ประกวด กระทงนะครับ ประกวดนางนพมาศ สำหรับคืนวันที่สิบห้านะครับ นี่ครับ เบิ่งถนนรอบๆเมืองก็อ่า เป็นระเบียบเรียบร้อยดีอยู่ครับ ตอนแรกเนี่ยคนเนี่ย เพิ่นสิมาอ่าลอยกระทงอยู่ที่บึงพระลานชัยนี่ บรรยากาศสิเป็นอีกแบบหนึ่งครับ คนนี่หลายครับ รอบบึงครับ เพิ่นก็สิเฮ็ดกระทงมาแข่งกันมาลอยนะครับ อยู่ที่บึงพระลานชัยนะครับ เดี๋ยวผมสิเก็บภาพบรรยากาศตอนกลางคืน ให้ได้รับชมอีก ครั้งหนึ่งครับ ครับ มาร้อยเอ็ดต้อง มาเที่ยวตลาดเก่าแก่ของ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตลาดนี้คือตลาดสด ทุ่งเจริญนะครับ แต่ก่อน เพิ่นเรียกว่าเป็นตลาดโต้รุ่งนะครับ คนร้อยเอ็ดนี่สิรู้จักดีครับ ตลาดนี้
มาบากตาละนออยู่ต้น ต้นน้องบ่เธอคนตั้งแล้วพี่ละพี่นวลละนวลนาง นั่นละพี่นวลนวลนางสู้หน้าเพนปล่อย
เดี๋ยวเราเข้าไปย่างเบิ่งในตลาดว่า
ปล่อยเที่ยว
มีสินค้าอิหยังแหน่นะครับ นี่แหละครับวิถีของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดก็ เป็นวิถีที่เรียบง่ายครับ เบิ่งกับเป็นเมืองเงียบๆแบบว่าเป็นเมืองรองครับ แต่ว่าที่จริงแล้ว ธุรกิจในจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ก็ถือว่าโอเคครับ ตามที่ได้สอบถามอ่า พวกอ่าหมู่พวกครับ น้องๆที่เคย ทำงานที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ถือว่าโอเคครับ เป็นจังหวัดหนึ่งที่ อยู่ใจกลางของภาคอีสานนะครับ นี่ครับ อาหารการกินก็เป็นอาหารไทยอาหาร พื้นเมืองนะครับว่าที่เป็นนี่ก็เป็นข้าวจี่ แจ่วบอง หมูปิ้งนะครับ ตอนเช้านี่ก็คึกคักครับ ถ้า เอฟ ซี ใครมาเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดต้องมานะครับ ตลาดนี้ ส่วนหลายอ่าพวก ยูทูบเบอร์เพิ่นก็มาที่ตลาดนี้ครับ ถ้ามาจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นตลาดที่มีชื่อเสียงของ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ อาหารการกินหลายครับ มีหลายอย่างเลือกกินได้ ของหวานของคาวครับ
ถ้าไม่ใส่ข้อมันก็ไม่หิวหรอกแต่ถ้าใส่ข้อ
ของปิ้งของย่างครับ ของทอด ครับ อาหาร ดั้งเดิมของ คน ภาคอีสานครับ กินยามใดก็แซ่บยามนั้น นะครับ อันนี้ก็เป็น หม่ำทอดนะครับ โอ้โห เป็นตากินแท้ ปิ้งปลาครับ โอ้โห มีแต่แนวเป็นตากิน แต่แนวเป็นตาแซ่บครับ ก็เป็นแกงครับ แกงทางอีสานครับ อันนี้ก็เป็นผักที่เพิ่นปลูก ตามบ้านนะครับ บ่มีสารเคมีหยัง เพิ่นปลูกแบบว่าปลูกกินครับ เหลือกินขายครับ ปลาเอามาจาก สาน้ำครับ โอ้โห ปลาซิว นะครับ พวกอาหารหรือว่าสินค้าที่เป็น งานลอยกระทงที่จังหวัดร้อยเอ็ด นี่เป็นกระทงแต่ละตำบลของ จังหวัดร้อยเอ็ด ที่จะนำเข้ามาประกวดในคืนนี้นะครับ จะมีพวกบรรดาสาวงาม แต่งตัวเป็นชุดไทยของจังหวัดร้อยเอ็ด เข้าร่วมเดินขบวนครั้งนี้ด้วยนะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นพวกข้าราชการ ของ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่เดินขบวนใส่ชุด สีชมพูเป็นชุดประจำ ของ ชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ดูนะครับ เป็นสถานที่ที่สวยงาม มากๆนะครับดูนะครับตอนนี้ก็มีทั้ง เรือปั่นจักรยานเรือของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ดูครับกระทงที่เอามาโชว์ครับ โอ้ยาวถึงนู้นเลยนะครับ นี่คือศาลหลักเมืองของ ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ คืนนี้นะครับ แน่นอนเลย คนเต็มแน่คืนนี้ นี่เป็นเวทีกลางนะครับ ด้านหลัง นี้เป็นพลุที่เตรียมที่จะจุดคืนนี้นะครับ รัฐธรรมนูญราชอาณาจักรสยามครับ ไม่ใช่ศาลนะครับ โทษทีพูดผิด
เหรียญพระบัณฑิตพระราชทาน เป็นคณะครูนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาลนครทองเทศบาลนครเชียงผู้อำนวยการ
นะครับ ดูครับเหมือนกับ อุโมงค์ เมืองนอกเลยนะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดมีครับเนี่ยอุโมงค์นี้คือสามารถ นั่งเรือถีบนี่นะครับ
เป็นวงดุริยางค์จากโรงเรียน
ลอดตรงอุโมงค์
ทั้งหนึ่งร้อยเอ็ดท่านยังได้ชื่อว่ามาร่วมใจทำหน้าที่
นี่นะครับ เป็นยังไงครับ งามบ่ครับ งานลอยกระทงจังหวัดร้อยเอ็ด ปีหน้าถ้าผู้ใดบ่ทันมาเที่ยวก็มาเด้อครับ เพิ่นจัดยิ่งใหญ่อีหลี
เจ้าที่คุณครู เรืองรองแสงประทีปด้วยที่สวยงามยิ่งใหญ่อลังการ โดยวิทยาลัยการ
ช่วงนี้เป็นช่วง
ร้อยเอ็ดนะครับ
ประมาณห้าโมง
นอกจากนั้นก็ยังมีการแสดงบนเวทีนะครับคืนนี้มีนักร้องสาวชื่อดัง
สู่หกโมงนะครับ บรรยากาศตอนค่ำ
นะครับน้องพิลาวัน จะมาทำการแสดงบนเวทีให้ท่านผู้ชมอย่างหัวใจทีเดียว
ที่บึงพระลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มืองานลอยกระทงวันที่ สิบห้าครับ
This year, the full moon of the twelfth lunar month falls on the fifteenth of November twenty twenty-four.
นี่เป็นขบวนนะครับขบวนแห่ของน่าจะเป็นน้องๆนักเรียนของ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นจัดขบวนแห่ น่ารักครับ โอ้ยงามแต่ว่าล่ะโอ้สวัสดีจ้า สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเดินเที่ยวงาน งิ้วร้อยเอ็ดนะครับ ไหน นี่เป็นงานประจำปีของจังหวัดร้อยเอ็ดไปเลยนะครับ รู้สึกวันนี้คนแน่นนะครับ เพราะเป็นวัน ลอยกระทง ทางที่เรากำลังเดินออกไปนี้จะไปทะลุ ตรง บึงพระลานชัยนะครับ ซึ่งเป็นบึงน้ำที่ อยู่กลางเมืองร้อยเอ็ด
ออกแดงไหม
แนะนำนะครับ ถ้าใคร อยากมาเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดก็ช่วง เทศกาลงานลอยกระทงก็จะมีงานงิ้ว นะครับ ช่วงนี้คนแน่นครับ อากาศก็เริ่มเย็นลง สาวร้อยเอ็ดนี่ก็ สวยๆนะครับ สวยมากเลยล่ะสาวร้อยเอ็ด
เวลาพอดี แจ้งพอดีหาทางออกได้
ตอนนี้เราเดินทาง ผ่านงานงิ้วมานะครับ มาถึงตรงบึงพระลานชัยแล้วนะครับ
ชะแงเกย ชะเง้อคอย ชะม้อยมอง โอ้น้อง คิดถึงพี่บ้างหรือ
เริ่ม ทยอยเข้ามาที่บริเวณ บึงพระลานชัยนะครับเพื่อมาลอยกระทงนะครับ ดูบรรยากาศช่วงนี้ สวยงามมากนะครับ ถ้าประเพณีลอยกระทงถ้าเป็นทางภาคอีสานนะครับ เขาจะแปลความหมายคำว่าลอยกระทงนี้เป็นการขอขมา แม่น้ำนะครับ หรือว่าสมมานะครับสมมาแม่น้ำ ดูครับผู้คน หลั่งไหลเข้ามานะครับ สวยงามนะครับท่านผู้ชม วันนี้เดินเดี่ยวทัวร์ อินร้อยเอ็ดนะครับ ที่บ้านเกิด
ตรงตรงนู้นเหรอไปเหรอ
ครับผม วันนี้เดินเดี่ยวทัวร์ขอ จบคลิปงาน ลอยกระทงของเดินเดี่ยวทัวร์ที่มาถ่าย ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ กดไลค์ครับ กดติดตามครับ กดแชร์ครับ ขอจบคลิป งานลอยกระทงจังหวัดร้อยเอ็ดเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดช่วยติดตามเดินเดี่ยวทัวร์นะครับ จะมียอด คนติดตามได้หลายนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
เอาเอากระทง